การทำเหล้าขาวเทียมหรือสิ่งที่ทดแทนเหล้าขาว เพื่อที่จะนำเอามาใช้ในการทำการเกษตรแบบอินทรีย์ โดยการนำไปใช้สกัดพวกคุณสมบัติของสมุนไพรชนิดต่างๆ ออกมาใช้งาน วิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราใส่น้ำลงไป 1 ลิตร ต่อไปเราจะใส่กากน้ำตาล เป็นอาหารของยีสต์อีกชนิดหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะทำให้ยีสต์เนี่ยขยายตัวได้ แล้วก็สร้างให้เกิดแอลกอฮอล์ขึ้นมาได้ หลังจากที่เราใส่กากน้ำตาลเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะเติมแป้งข้าวหมากลงไป ถ้าเกิดใครมียีสต์ก็สามารถที่จะใช้ยีสต์ก็ได้ จากนั้นเราก็ทำการคนให้ละลายให้ดี หลังจากที่เราผสมเสร็จเรียบร้อย ต่อไปให้เรากรอกใส่ขวดที่มีฝาปิดให้เรียบร้อย การกรอกนะครับเราไม่ควรกรอกจนเต็ม เราควรที่จะเว้นช่องว่างสำหรับอากาศด้วย จะใช้ระยะเวลาในการหมัก 7 วันก่อนที่จะสามารถนำไปใช้งานได้สำหรับตัวอย่างนะครับ ตัวนี้เราทำเพื่อใช้งานอยู่แล้ว ก็คือเราจะสังเกตเห็นว่าสีเนี่ยค่อนข้างที่จะจางลงเหล้าขาวเทียมที่เราทำขึ้นมานะครับสามารถที่จะนำไปหมักกับพืชสมุนไพรต่างๆ เพื่อที่จะนำมาใช้ในการเกษตรได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการหมักกับพริกป่นหรือจะเป็นการหมักกับยาฉุน เป็นการประยุกต์เอาสิ่งของที่เรามีอยู่ใกล้ตัวมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุน ก็คือทำให้เราประหยัดมากขึ้น ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับเกษตรกรที่ต้องการทำเกษตรแบบอินทรีย์ เทคนิคการทำเหล้าขาวเทียมเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการทำเหล้าขาวเทียม การทำเหล้าขาวเทียม หรือการทำสิ่งที่ขึ้นมาทดแทนเหล้าขาวนะครับถือว่ามีความจำเป็นในการทำการเกษตรเป็นอย่างมาก แต่เนื่องมาจากว่าเหล้าขาว 40 ดีกรีมีราคาที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ถ้าเกิดใช้ในปริมาณที่เข้มข้นจนเกินไปเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อพืชเราด้วย ดังนั้นแล้วในวันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำเทคนิคการทำเหล้าขาวเทียม หรือสิ่งที่ทดแทนเหล้าขาว เพื่อที่จะนำเอามาใช้ในการทำการเกษตรแบบอินทรีย์ โดยการนำไปใช้สกัดพวกคุณสมบัติของสมุนไพรชนิดต่างๆ ออกมาใช้งานนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับก็จะมีอยู่ 3 อย่าง สิ่งแรกเลยก็คือน้ำเปล่า เราเตรียมน้ำเปล่ามา 1 ลิตร แล้วก็จะมีกากน้ำตาล กากน้ำตาลเราจะใช้ 1 ช้อน แป้งข้าวหมากสำหรับแป้งข้าวหมากนะครับในอัตราส่วนที่เราใช้เราจะใช้1/4ของก้อนนะครับ วิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกให้เราเตรียมภาชนะที่จะใช้ในการผสมก่อน ในวันนี้เราจะใช้เป็นเหยือกนะครับซึ่งมีปริมาตรในการวัดค่อนข้างจะชัดเจน หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์ในการผสมเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อมาเราจะเตรียมส่วนที่เป็นน้ำต่อไปเราจะใส่กากน้ำตาล ถือว่าเป็นอาหารของยีสต์อีกชนิดหนึ่งที่สามารถที่จะทำให้ยีสต์เนี่ยขยายตัวได้ แล้วก็สร้างให้เกิดแอลกอฮอล์ขึ้นมาได้ หลังจากที่เราใส่กากน้ำตาลเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะเติมแป้งข้าวหมากลงไป ถ้าเกิดใครมียีสต์ก็สามารถที่จะใช้ยีสต์ก็ได้ จะเป็นจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งที่สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการย่อยสลาย ไม่ว่าจะเป็นพวกกากน้ำตาล พวกแป้งต่างๆ แล้วก็จะทำให้เกิดแอลกอฮอล์ขึ้นมาด้วย ก่อนที่เราจะใส่ลงไปนะครับ เราควรที่จะบดหรือขยี้ให้ละเอียดก่อน จากนั้นเราก็ทำการคนให้ละลายให้ดี หลังจากที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปให้เรากรอกใส่ขวดที่มีฝาปิดให้เรียบร้อย การกรอกนะครับเราไม่ควรกรอกจนเต็ม เราควรที่จะเว้นช่องว่างสำหรับอากาศด้วย กรอกเสร็จแล้วก็ปิดฝานะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนในการเก็บรักษานะครับ เราควรที่จะเก็บไว้ในที่ร่ม เราไม่จำเป็นต้องมาเปิดฝา เพราะว่าเราเว้นช่องว่างสำหรับอากาศไว้แล้ว จะใช้ระยะเวลาในการหมัก 7 วันก่อนที่จะสามารถนำไปใช้งานได้ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้ไม่หมด เราก็สามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้จนกว่าจะหมด สำหรับตัวอย่างนะครับตัวนี้เราทำเพื่อใช้งานอยู่แล้ว ซึ่งเราหมักมานานกว่า 1 สัปดาห์แล้วนะครับก็คือเราจะสังเกตเห็นว่าสีเนี่ยค่อนข้างที่จะจางลงกลิ่นเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ฉุนคล้ายๆกับเหล้าตัวนี้จะเป็นกลิ่นของแอลกอฮอล์ชัดเจน ซึ่งเราสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับเหล้าขาวเทียมที่เราทำขึ้นมานะครับสามารถที่จะนำไปหมักกับพืชสมุนไพรต่างๆ เพื่อที่จะนำมาใช้ในการเกษตรได้อย่างหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการหมักกับพริกป่นหรือจะเป็นการหมักกับยาฉุน นอกจากนั้นแล้วก็จะมีพวกสาบเสือพวกใบยูคาลิปตัสนะครับเราสามารถที่จะนำตัวนี้ไปใช้แทนเหล้าขาวได้เลย ตัวอย่างตัวนี้ก็คือเราจะใช้ทำเป็นน้ำหมักสมุนไพรเพื่อที่จะใช้กำจัดเพลี้ยอ่อนในแปลงปลูกผัก ตัวนี้จะเป็นเหล้าขาวเทียมกับพริกป่นซึ่งตัวนี้ถ้าเราหมักเหล้าขาวเทียมได้แล้ว เราเติมพริกป่นเพียงแค่1ช้อน แล้วก็หมักไว้อีก1คืน จากนั้นเราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับวิธีการทำเหล้าขาวเทียมเนี่ยก็คือเป็นการประยุกต์เอาสิ่งของที่เรามีอยู่ใกล้ตัวมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด โดยการอาศัยหลักความรู้ทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยในเรื่องของการทำการเกษตร จะมีประโยชน์ในเรื่องของการทำได้ง่าย แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุน ก็คือทำให้เราประหยัดมากขึ้น เนื่องมาจากว่าในเรื่องของการทำน้ำหมักสมุนไพรต่างๆ ที่อาศัยคุณสมบัติของพวกแอลกอฮอล์เหล้าขาวหรือน้ำส้มสายชู กลุ่มเหล่านี้เนี่ยจะมีต้นทุนในการทำที่ค่อนข้างที่จะสูง ถ้าเกิดเราทำเกษตรแบบอินทรีย์แล้วก็ใช้งานบ่อยๆเนี่ยเราควรที่จะทำไว้ใช้เองนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับเกษตรกรที่ต้องการทำเกษตรแบบอินทรีย์ท่านที่สนใจก็สามารถที่จะนำเอาไปทดลองทำและใช้งานดูได้ เทคนิคการทำเหล้าขาวเทียมเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ